เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ รับชมอยู่ที่นี่แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านนะครับก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมเตรียมมานะครับจะใช้เวลาคงไม่เกิน10นาทีผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสรุปแล้วก็เสริมที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้พูดเอาไว้อย่างน้อย3ข้อครับ ข้อที่1ในภาพย่อยนะครับมีเส้นแบ่ง ระหว่างคดีของพรรคก้าวไกลกับพรรคอื่นๆที่ถูกยุบมาในอดีต อันนั้นก็คือระเบียบของกกต.เองที่ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อกุมภาพันธ์ ปี 2566 ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ไทยรักษาชาติหรือย้อนไปตั้งแต่ไทยรักไทย ไม่มีระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมายของกกต.ในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยุบพรรคพรรคก้าวไกล เป็นพรรคแรกที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลในคดีของเรากับคดีต่างๆที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่นที่ถูกยุบในอดีตในภาพย่อย ข้อ2ครับ ในภาพใหญ่ ตั้งแต่ปี 2549 นะครับเกือบจะ 20 ปีที่ผ่านมามีพรรคการเมืองถูกยุบไปทั้งหมด 33 พรรค มี นักการเมืองถูกตัดสินไปทั้งหมด 249 คนเป็นอย่างน้อย มีอยู่1พรรคที่ รอดแล้วก็ถูกยกคำร้องเมื่อปี 2553 หรือประมาณ 14 ปีที่แล้วนะครับ คดีนั้นถูกยกคำร้องเป็น1ใน 34 พรรคนะครับมี 34 พรรคที่เข้าสู่คดี 33 ถูกยุบ 1 รอด พรรคนั้นถูกยุบพรรคนั้นรอดไม่ถูกยุบและยกคำร้องเพราะขบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในทะเบียนตอนนั้นไม่ได้ทำตาม สิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้ให้ความเห็นกับคณะกรรมการ ในกรณีของพรรคก้าวไกลตามที่หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ได้พูดไปแล้ว มีเส้นแบ่งคือกระบวนการในการพิจารณายุบพรรค ที่กกต.ไม่ได้ทำตามผมไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อกล่าวหาไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อสู้ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้กกต.ฟังซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ผมเสียไปเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากกต.ทำตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเองเมื่อกุมภาพันธ์ 2566 ผมจะมีโอกาสได้อธิบายให้กกต.ได้เข้าใจ ได้โอกาสรับทราบแล้วก็ได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ การแก้กฎหมายเป็นนโยบายนั้นกกต.เองก็เคยยกคำร้องเพราะไม่เคยมีคนมาร้องไปแล้วนะครับรวมถึงพยานหลักฐานหลายๆชิ้นที่เดือนที่แล้วเรามีโอกาสได้ เช็คหลักฐานของทางฝั่งกกต.เราก็เห็นว่ามีรูปภาพมีบุคคลที่ไปปรากฏอยู่ในรูปแบบของคดีที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้า กระบวนการที่เกิดขึ้นในการ ยุบพรรคมีเพียงหนึ่งพรรคที่รอดเพราะความไม่ชอบด้วยกฎหมายความไม่เป็นธรรมของ ระเบียบการยื่น การยุบพรรคของกกต.ทำให้เกิดการยกคำร้องได้ในกรณีของพรรคก้าวไกลก็รู้สึกว่าเสียโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับกกต.และกกต.ก็ไม่ได้ทำตามระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์ 2566 ประเด็นที่3ครับอยากจะขออนุญาตให้เครดิตกับการอ้างอิงข้อต่อสู้ทั้ง9ข้อที่เราได้ทำมาตอนนี้ บุคคลที่1ที่อยากจะ ขอขอบพระคุณนะครับก็คือศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์นะครับที่ใน พยานหลักฐานที่เป็นพยานหลักฐานในรูปไม่ได้เป็นรูปแบบของวาจาก็จริงแต่เป็นหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอาจารย์สุรพลได้ พูด ได้เขียน ลงไปใน กระบวนการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านได้อ้างอิงถึงกระบวนการของ สหภาพยุโรปที่เรียกว่า Venice Commission Venice Commission นี่เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรียกเกี่ยวกับความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรียกว่า Constitution Justice มีอยู่7ข้อครับเมื่อปี 2000 มีคนถามไปที่ Venice Commission หรือกรรมาธิการ Venice ว่าในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยควรที่จะมีไกด์ไลน์ในการปฏิบัติตามอย่างไรนะครับซึ่งมีทั้งหมดออกมา7ข้อ7ข้อนั้นก็กลายมาเป็น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับ7ข้อนั้นก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งว่าการที่เราจะโดนยุบพรรคหรือไม่โดนยุบพรรคนั้นก็ควรที่จะมีบรรทัดฐานตามที่ Venice Commission ได้อธิบายไว้ใน9ข้อซึ่งทำมาตั้งแต่ปี 2000 ก็คือเมื่อ 24 ปีที่แล้วอาจารย์สุรพลท่านก็ได้กรุณาใช้ Venice Commission มาเป็นหลักการในการต่อสู้คดีนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยุบไม่ยุบพรรคอะไรเนี่ยมันต้องมีไกด์ไลน์อย่างไรบ้างตามมาตรฐานยุโรปอ้างอิงที่2ก็ขออ้างอิงไปยังพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Reporters นะครับคือสื่อที่ผมได้มีโอกาสอ่านว่าท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีการแถลงข่าวเมื่อน่าจะสักเดือนที่แล้วว่าจะมีการประชุมศาลรัฐธรรมนูญเอเชียที่ประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ ตุลาการท่านก็ได้เชิญ Venice Commission หรือกรรมาธิการ Venice จากยุโรปมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง ขออนุญาตให้เครดิตแล้วก็ขอบพระคุณทั้งอาจารย์สุรพลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่อธิบายให้ฟังว่าการที่ก่อนที่หัวหน้าชัยธวัฒน์จะมาแถลงได้แบบนั้นนะมี ที่มาที่ไปในการต่อสู้ยังไงมี legal basis หรือว่าหลักการทางกฎหมายในการต่อสู้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอันนั้นคงเป็นการสรุปแล้วก็เสริมในสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์ได้พูดแล้วก็ให้เห็นได้ภาพย่อยนะครับในการสู้คดียุบพรรคและภาพใหญ่ ในการสู้คดียุบพรรครวมถึงที่มานะครับในการ ใช้ หลักในการใช้กฎหมายในการอธิบาย รูปแบบในการต่อสู้คดีของเรานะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคือการสรุปสุดท้ายในการแถลงการปิดคดีการสู้คดียุบพรรคก็คือพรรคก้าวไกลเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นเป็นการนำองค์ประกอบสองประการ กล่าวคือระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาดำรงอยู่ คู่กัน กลายเป็นระบอบการเมืองที่โดยหลักการแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐขณะเดียวกันก็มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐ ซึ่งมีรูปแบบของรัฐเป็นราชอาณาจักรโดยพระองค์ไม่ทรงใช้อำนาจ ทางการเมืองและการปกครองด้วยพระองค์เอง โดยเหตุนี้องค์พระประมุขของรัฐจึงดำรงความเป็นกลางทางการเมือง มีพระราชฐานะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนผู้ใดจะละเมิดฟ้องร้องมิได้ การประสานสถาบันพระมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานของทั้งสององค์ประกอบอย่างสมดุล จึงเป็นโจทย์สำคัญของการทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แน่นอนว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแต่ละประเทศย่อมมีลักษณะไม่เหมือนกัน และไม่ได้มีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวการจัดระเบียบสังคมการออกแบบสถาบันทางการเมือง ระบบกฎหมาย วัฒนธรรม คุณค่าพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของแต่ละประเทศนั้นย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคม ความพยายามที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของเรา เพราะจะทำให้สูญเสียความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับสมดุลใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขทางสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย เสียโอกาสที่จะรักษาสิ่งเก่า และเชื่อมประสานกับสิ่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์แปลกแยกต่อกัน การปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบ ไม่ว่าจะเป็นการกดปราบโดยใช้กำลัง ไม่ว่าจะเป็นการกดปราบในนามของกฎหมาย มีแต่ต้องสร้างสมดุลให้ได้สัดส่วน เหมาะสมต่อยุคสมัยระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ระบอบนี้มั่นคงยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชน ทว่าหลายปีที่ผ่านมา การนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมือง นำไปสนับสนุนหรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหาร ทั้งการทำรัฐประหารโดยกำลังทหารและโดยกฎหมาย รวมถึงการแสดงความจงรักภักดีอย่างล้นเกินเพื่ออำพรางการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างฉ้อฉลของคนบางกลุ่ม ประกอบกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองตามยุคสมัย ได้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการเมืองและความรู้สึกนึกคิดแบบใหม่ซึ่งสังคมไทยในอดีตอาจไม่คุ้นเคย แต่แทนที่ผู้มีอำนาจจะตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีต และพยายามแสวงหากุศโลบายด้วยสติปัญญา เพื่อคลี่คลายแรงตึงเครียดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของไทยและสร้างฉันทามติใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัย กลับเลือกที่จะใช้อำนาจกดบังคับประชาชนมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในลักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเล็งเห็นความจำเป็นที่จะเสนอให้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยมีเจตนาที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป สร้างสมดุลใหม่ ที่ได้สัดส่วนระหว่างการคุ้มครองพระเกียรติยศแห่งองค์พระประมุขกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาดุลยภาพและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงได้ มิใช่การบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและหลักการคุณค่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย ในทางตรงกันข้าม การพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะต้องโอบรับความคิดเห็นที่ดำรงอยู่หลากหลายในสังคมอย่างมีภราดรภาพ มีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ และมีความอดทนอดกลั้น ในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย กระบวนการทางประชาธิปไตยแก้ปัญหาความแตกต่างขัดแย้งในสังคมอย่างมีวุฒิภาวะด้วยวิธีการเสริมสร้างประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางภายใต้ร่มพระบารมีที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนโดยไม่แบ่งแยก จักเป็นการทำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขให้ยืนยงสถาพรสืบไปเยี่ยงนานาอารยประเทศและนี่คือเจตนาอันแท้จริงของพรรคก้าวไกล ขอบคุณครับ ครับและนี่ก็คง ครบเวลานะครับในการแถลงของพรรคก้าวไกลตามที่ได้ชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนช่วงนี้ขอเปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสซักถามครับเชิญเลยครับ
ถามครับในวันที่ 7ที่พรรคก้าวไกลประเมินไว้ครับ ตอนนี้ครับมีประมาณโหวตเท่าไหร่
ประเมินว่าอะไรครับ
ประเมินว่าคำวินิจฉัยจะออกมา
อ๋อคงไม่อาจก้าวล่วงประเมินไปในข้างหน้าครับแต่ว่าเราก็มั่นใจในข้อเท็จจริงแล้วก็มั่นใจในเรื่องของข้อกฎหมายที่เราได้อธิบายให้กับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วครับ
เหตุผลทั้ง9ข้อรวมถึงสิ่งที่เราได้พยายามในการ ชี้แจงนะเรามั่นใจว่าศาลรัฐการวินิจฉัยจะเป็นไปในทางบวกที่ไม่ถูกยุบ
ต้องมั่นใจครับเรามั่นใจเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงหรือคาดเดาสิ่งที่จะเป็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายในทางฝั่งของเราแล้วก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะได้รับความยุติธรรมเหมือนพรรคหนึ่งที่เคยได้รับมาเมื่อ 14 ปีที่แล้วรวมถึงบรรทัดฐานในการพิจารณาก็เชื่อว่าจะเป็นไปตามหลักสากลอย่างเช่นอย่างหลักของ Venice Commission ที่อาจารย์สุรพลได้อ้างถึงรวมถึง การประชุม ศาลรัฐธรรมนูญเอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าของศาลรัฐธรรมนูญไทยด้วยก็รู้สึกมั่นใจครับ
มันมีนอกจากเหตุผลข้อกฎหมายต่างๆแล้วเรื่องของเหตุผลในทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นกังวลด้วยไหมคะว่ามันอาจจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการยุบพรรค
ไม่กังวลครับก็คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตามข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงตามที่ ได้ยินข่าวมาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายล้วนๆแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
หากคำตัดสินออกมาไม่เป็นคุณกับพรรคก้าวไกลอะค่ะ ในแง่ของ worst case สุดๆเลยอะค่ะ ทางพรรคได้เตรียมการอะไรรองรับไว้ไหมคะ
มีคิดไว้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาตอนนี้เราโฟกัสในการใช้เวลา เสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จันทร์อังคารแล้วก็รวมถึงวันพุธในการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรของเราอย่างเต็มที่นะครับวันพุธตอนเช้าผมก็ยังมีคิวที่จะต้องอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับพรบขนส่งสาธารณะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างมีสมาธินะครับกับสิ่งที่ พี่น้องประชาชน 14 ล้านคนเคยให้คะแนนเสียงมาก็ยังทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรเหมือนเดิมตลอดครับไม่ได้รู้สึกว่าเสียสมาธิหรือว่าจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องกระบวนการทางการต่อสู้ทางกฎหมายเกิดขึ้นแต่ว่าสมาธิในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนยังเหมือนเดิมครับ
พรรคก้าวไกลห่วงไหมครับเรื่องกระแสลุกฮือเรื่องอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนในวันตัดสินวันวินิจฉัยคดีอะครับ
ผมไม่สามารถคาดเดาแทนพี่น้องประชาชนได้นะครับก็หวังว่า ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ แน่นอนว่าการเข้าถึงสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถทำได้ในระบบประชาธิปไตยที่ไร้ความรุนแรงแต่พรรคก้าวไกลจะไม่ได้เป็นส่วนร่วมในการ มีเจตนาในการสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลแน่นอนครับ
แต่ กิจกรรมในวันที่7เนี่ยครับก็จะมีการให้ประชาชนเข้ามาด้วย มันจะกลายเป็นการอีกฝั่งหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นการปลุกมวลชนหรืออะไรอย่างนี้ได้มองได้แบบนั้นไหม
ไม่หรอกครับก็เขาอย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลเป็นสถาบันทางการเมืองแล้วก็มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พรรคหรือเป็นอาสาสมัครของพรรคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้ร่วมรับฟังคำวินิจฉัยด้วยกันซึ่งก็อยู่ที่พรรคนะครับผมก็ช่วงเช้าก็จะอย่างที่บอกไปว่าก็เข้าสภาไปทำหน้าที่ของตัวเองครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการประเมินว่าอาจจะไม่ถูกยุบเนี่ยครับแต่ว่าก็มีรายงานข่าวเหมือนกันว่าพรรคเนี่ยมีการไปดีลพรรคสำรองไว้อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีพรรคถิ่นกาขาวอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับตอนนี้ยังขอโฟกัสในเรื่องของการสู้คดีในการยุบพรรคนะครับแล้วก็ เมื่อถึงเวลาในถึงตอนนั้นเนี่ยก็คงจะต้องพูดคุยกันนะตอนนั้นอีกทีแต่ตอนนี้ภายในพรรคก็ยังไม่มีมติไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดคำตัดสินไม่เป็นคุณเนี่ยผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคใหม่แล้วแล้วก็เข้าใจว่าพรรคการเมืองทั่วไปเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์นะครับในการที่จะต้องเรียกประชุมพรรคเรียกประชุมสสในการเลือกต่างๆนานาซึ่งผมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงตอบแทนไม่ได้ครับยังเชื่อว่าวันพฤหัสก็ยังเข้าสภาทำหน้าที่กับผู้นำฝ่ายค้านเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นโฟกัสของเราณปัจจุบันครับ
จนถึงวันนี้ค่ะสสของพรรคก้าวไกลยังคงรักษาความเป็นปึกแผ่นเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่าเริ่มมีการแตกระแหงออกไปกระเซ็นออกไปบ้างแล้วตามกระแสข่าว
ไม่มีตามกระแสข่าวครับยังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแล้วก็ถ้าที่ดูในห้องแชทก็ยังพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆที่จะเข้าวาระรวมถึงการทำหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณตรวจสอบรัฐบาลอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรต้องห่วงครับ
ยังไม่มีใครกระเด็นไปอยู่พรรคของลุงป้อมใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
<clears throat> My name is Suzuki from Japanese News Agency Jiji Press.
はい、はじめまして。お願いします。
I want to ask about Mr. Pita. You met today with some various ambassador.
Yes. Yes.
So what did you talk about? And also, what did ambassadors say? Please tell me as much as possible. And especially, I would like to know the Japanese ambassador's reaction. I want to know.
So today I was invited to lunch at the German ambassador's residence, where there was various countries that participated, including Ambassador Otaka of Japan, who attended. So the discussion was various issues. There was definitely a discussion about economics, a discussion about the social problems in Thailand, including political freedom and human rights, a lot about international affairs, what's going on. So various issues, including a lot that we have in common with the diplomatic missions of those countries, including the common values that we share with them, as well as common interest that we share with them, including Japan. Yes. Success of CNA, please.
ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
Sure.
A year ago, we were in this room, the day after the elections. You have won the most seats in the election, and if you look back the past year from the highest high and now seemingly the lowest low. From the highest high when you won the most seats in the election, and now seemingly the lowest lows when your party is facing dissolution. What does it say about Thai politics, and also what in your mind is the future of your political platform?
It says that there's nothing personal about me and Move Forward Party. If you look at the bigger picture, when I was introducing or summarizing what the leader of the party was saying, this is the fifth vicious cycle of dissoluting parties. 33 joined the graveyard. Only one survived because they were dismissed by technicality as the same process that we are going through now. 249 politicians banned. So I think that's not just a divergence from democratic principles, but a gravity towards competitive autocracies that is a kind of political system that allows elections once in a while, but there's always apparatus that will keep elected politicians, the will of the people, at bay at most times. That's what it means currently. Similar to my op-ed by invitation by The Economist that will be launched this week.
But given the trajectory of your party, I mean, that's the second part of my question about the future of your political platform, the trajectory of the popularity of your political platform. Do you see this being influenced in any way?
The trajectory of the party is onward and forward. So regardless of what happens on Wednesday, our political project is about substance more than form. Form is about the logo. It's about the color of the party. It's about the name of the party. But the substance of moving Thailand forward will always move forward, regardless of what happened on Wednesday. เชิญครับ
ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
Sure.
So it seems that your party has been facing so many critical problems since its time as a Future Forward. So how can you ensure your voters that your party can bring about changes as promised to your voters, and as your history seems to repeat itself right now?
Like I said, we will continue doing politics the way that we have done.